สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปประจำชุดวิชาปรัชญาการเมือง 81310 นะครับ เรายังอยู่ในหน่วยที่ 8 นะครับ ก็เป็นเรื่องแนวความคิดปรัชญาการเมืองของฌองชาครุโซนะครับ ก็เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ 8.4.2 ซึ่งจะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เรื่องที่ 8.4.2 เนี่ยจะกล่าวถึงเรื่องศาสนาแห่งรัฐนะครับ เรามาดู main idea เรื่องนี้นะครับ สังคมการเมืองที่ชอบธรรมเนี่ยอาจเสื่อมอำนาจลงได้นะครับ ถ้าจริยธรรมของพลเมืองเนี่ยเสื่อมลงนะครับ เพราะนั้นวิธีการป้องกันตามแนวคิดของฌองชาครุโซก็คือรัฐเนี่ยต้องบังคับให้พลเมืองเนี่ยนับถือศาสนาแห่งรัฐ ซึ่งกำหนดหน้าที่ที่พลเมืองเนี่ยต้องมีต่อรัฐนะครับ พลเมืองเนี่ยจะนับถือศาสนาใดก็ได้เป็นการส่วนตัวรัฐจะไม่เข้าไปห้ามนะครับ เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความหลุดพ้นนะครับ อยู่นอกขอบเขตของความสามารถขององค์อธิปัตย์นะครับ ทีนี้เรามาดูเนื้อหานะครับเมื่อธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ มนุษย์เนี่ยก็จะใช้เจตจำนงสากลแทนเจตจำนงส่วนตัว แต่จะไม่มีอะไรเนี่ยมารับประกันได้ว่ามนุษย์เนี่ยจะไม่กลับไปใช้เจตจำนงส่วนตัวอีก ซึ่งถ้ามนุษย์ไปกลับไปใช้เจตจำนงส่วนตัวอีกเนี่ยสังคมก็จะเสื่อมลงนะครับ ก็จะเป็นปัญหาเรื่องการคงเรื่องสำนึกของพลเมืองในหน้าที่ที่มีต่อรัฐ แล้วก็การนึกถึงผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตนนะครับ ในยุคโบราณเนี่ยแต่ละชาติเนี่ยจะมีเทพเจ้าและมีกฎหมายของตนเองซึ่งแยกกันไม่ออกนะครับ เมื่อประชาชนเนี่ยภักดีต่อเทพเจ้าเนี่ยประชาชนก็ย่อมภักดีต่อประเทศของตนนะครับ การทำสงครามเพื่อประเทศของตนเนี่ยก็เป็นการทำสงครามเพื่อพระเจ้าของตนนั่นเองนะครับ ศาสนาเนี่ยก็คือกลายเป็นนกลไก การผูกพันพลเมืองของรัฐนะครับ ข้อวิพากษ์ของรุสโซในสังคมสมัยโบราณนะครับ ก็คือลัทธินับถือเทพเจ้าเนี่ยอยู่บนฐานของความงมงายนะครับ ก็อาจทำให้มนุษย์เนี่ยโหดร้ายแล้วก็ไร้จริยธรรมนะครับ แม้ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์เองนะครับ เมื่อพิจารณาการทำให้มนุษย์มีพันธะต่อรัฐเนี่ยก็เป็นข้อบกพร่องที่ทำให้ไม่สามารถสร้างพันธะได้ ก็คืออันที่ 1ทำให้คนสนใจโลกหน้ามากกว่าโลกนี้นะครับ อันที่ 2 ก็คือทำให้คนสนใจอาณาจักรของพระเจ้ามากกว่าอาณาจักรบนโลกนะครับ ดังนั้นเนี่ยรุสโซจึงเห็นว่ารัฐเนี่ยควรมีศาสนาแห่งรัฐเรียกว่า Civil Religion นะครับทีนี้เราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหาของศาสนาแห่งรัฐก็คือ Civil Religion นะครับ ซึ่งเป็นศาสนาที่รัฐเนี่ยสร้างเองนะครับ แล้วก็บังคับให้คนยึดถือนะครับ เป็นศาสนาที่ผูกมัดพลเมืองให้จงรักภักดีต่อรัฐนะครับ ลักษณะของศาสนาแห่งรัฐเนี่ยเป็นเรื่องความรู้สึกนะครับ แล้วก็เป็นสำนึกความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ใช่พลเมืองที่จงรักภักดีนะครับ ไม่ใช่เรื่องความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ไม่ต้องอาศัยศรัทธานะครับ เนื้อหาของศาสนาตามแนวความคิดของฌองชาครุสโซนะครับ ก็คือความมีอยู่ของเทพ ผู้ทรงอำนาจ เรืองปัญญา มีเมตตามองการไกล อุปถัมภ์มนุษย์ ความมีชีวิตอยู่ของโลกหน้า ความสุขของผู้มีคุณธรรม การลงโทษคนชั่ว ความศักดิ์สิทธิ์ของสัญญาประชาคมและกฎหมายนะครับ แต่ละคนเนี่ยจะนับถือศาสนาอะไรก็ได้นะครับเนื่องจากเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับประโยชน์ของสาธารณะนะครับสิทธิอำนาจที่องค์อธิปัตย์มีก็คือจำกัดเฉพาะเรื่องประโยชน์สาธารณะเท่านั้นครับข้อยกเว้นก็คือความเชื่อของศาสนาต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวกับจริยธรรมเนี่ยจะละเมิดหน้าที่ของผู้อื่นไม่ได้เพราะขัดต่อหลัก การของสัญญาประชาคมนะครับศาสนาแห่งรัฐเนี่ยห้ามประชาชนรังเกียจผู้นับถือศาสนาอื่นนะครับซึ่งเราเรียกว่าเป็นขันติธรรมทางศาสนานะครับซึ่งจะแยกไม่ออกจากเรื่องของการเมืองแล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่ใครสักคนเนี่ยจะมีชีวิตร่วมกับผู้ที่ตนเชื่อว่าถูกสาปได้อย่างสันตินะครับหากเราคิดว่าบุคคลหนึ่งเนี่ยซึ่งอยู่นอกรีตเป็นผู้ที่พระเจ้าสาปหรือเป็นผู้ที่พระเจ้าลงโทษเราย่อมไม่คิดว่าเรามีหน้าที่ทางจริยธรรมต่อบุคคลเหล่านั้นยกเว้นเราทำให้ผู้นั้นเนี่ยหันมานับถือศาสนาของเรานะครับผู้ที่ไม่มีขันติธรรมทางศาสนาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะละเมิดหน้าที่ของผู้อื่นแล้วก็บังคับให้ผู้อื่นมานับถือศาสนาของตนซึ่งเป็นการขัดต่อหลักการของสัญญาประชาคมครับ ทีนี้ก็เปรียบเทียบนะครับศาสนาแห่งรัฐเนี่ยเป็นศาสนาที่พลเมืองถูกบังคับให้นับถือโดยแต่ละคนเนี่ยจะต้องประกาศว่านับถือศาสนานี้นะครับส่วนศาสนาส่วนบุคคลเนี่ยเป็นเสรีภาพของแต่ละคนว่าจะนับถือศาสนาใดก็ได้นะครับเราจะมีศรัทธาในศาสนาที่เราถูกบังคับให้นับถือเนี่ยได้อย่างไรนะครับรัฐเนี่ยตระหนักว่าไม่สามารถสร้างพันธะทางจริยธรรมให้ประชาชนเชื่อในศาสนาแห่งรัฐได้รัฐจะไม่ลงโทษผู้ที่ไม่เชื่อศาสนาแห่งรัฐโดยการเนรเทศนะครับรัฐไม่อาจมองเข้าไปในจิตใจแต่ละคนได้รัฐจะพิจารณาเฉพาะพฤติกรรมเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐจะลงโทษผู้ที่ละเมิดข้อหาหน้าที่ที่มีต่อสังคมนะครับการที่มีบุคคลต้องสาบานในที่สาธารณะว่าจะนับถือศาสนาแห่งรัฐนะครับการมีพฤติกรรมว่าไม่ได้ มีความเชื่อเช่นนี้จะต้องถูกลงโทษนะครับอาชญากรรมที่ร้ายแรงที่สุดก็คือการพูดโกหกต่อหน้ากฎหมายนะครับรัฐไม่มีขันติธรรมต่อผู้ที่ไม่นับถือศาสนาของตนแต่บังคับให้พลเมืองเนี่ยมีขันติธรรมต่อผู้ที่นับถือศาสนาอื่นนะครับซึ่งเรื่องนี้ไม่มีอะไรขัดแย้งกันเนื่องจากอันที่หนึ่งเป็นการกล่าวถึงศาสนาคนละศาสนาอันที่สองก็ยังมีเป้าหมายอย่างเดียวกันก็คือหน้าที่ที่พลเมืองที่มีต่อรัฐแล้วก็หน้าที่ที่พลเมืองที่มีต่อเพื่อนร่วมชาติครับ ศาสนาเนี่ยเป็นนกลไกการสร้างและก็ธำรงไว้ซึ่งสังคมการเมืองนะครับอันที่หนึ่งศาสนาที่ประชาชนนับถือนะครับถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อเปลี่ยนธรรมชาติของมนุษย์นะครับ legislator ก็คืออภินิติบุรุษนะครับประสบความสำเร็จเนื่องจากทำให้คนเชื่อว่า legislator เนี่ยเป็นสื่อกลางระหว่างเทพกับมนุษย์นะครับศาสนาแห่งรัฐเนี่ยไม่ใช่ศาสนาที่ประชาชนนับถือในฐานะที่เป็นหนทางสู่ความหลุดพ้นนะครับรุสโซเนี่ยได้แรงบันดาลใจจากศาสนายุคโบราณนะครับโดยผูกมนุษย์เนี่ยไว้กับแผ่นดินและชนชาตินะครับรุสโซเนี่ยเข้าใจถึงข้อจำกัดมนุษย์และก็เข้าใจอิทธิพลที่ศาสนามีต่อมนุษย์นะครับ ดังนั้นเนี่ยรุสโซก็ค้นหาสังคมการเมืองที่ชอบธรรมนะครับโดยวิธีการก็คือยอมรับมนุษย์อย่างที่เป็นอยู่แล้วก็มีกฎหมายนะครับอย่างที่เป็นไปได้นะครับก็เป็นอันจบคลิปนี้นะครับเรื่องที่ 8.4.2 นะครับ เรื่องศาสนาแห่งรัฐนะครับ ก็ลองศึกษาในเอกสารการสอนเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ